ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เอามาศิลปินเช็ดหน้าค่ะลูก ไปเป็นหมอลำมาแล้วก็เช็ดหน้าออกนี่กากเพชรเต็มหน้านี่ ไหนดูสิ ป๊าดอย่างในตานั่นเช็ดออกเด้อ เช็ดเป็นบ่ เช็ดเป็นบ่จ้า เช็ดออกบ่
ลิปมันออกแล้วนะ
นี่ในตาหนูนั่นหนูพ่อใช่ไหม
แบบ นี่แบบ แค่ตา
โอ้ยปัดตา เป็นนางงามเป็นหมอลำเนี่ยสวยใช่ปะ
ค่อยคิด
คุณนะ
ใกล้ตา
แหล่ปื้อปื้อเลยนะเย้ย สวยใช่ปะสวยมันไข่ปะ
นี่ไงลิปสติก
โอ้ย
พี่ตีบอกว่าเวลานาริตะแต่งหน้าจะไม่แพ้หรอคะ
เออแล้วแพ้ไหม
ก็ไม่แพ้นะ
<laughs>
แต่หน้ามันก็แพ้หรอก
แพ้ไหมล่ะ
คือหน้ามันยังไม่เกิดตาหน้ามัน คือหน้าจางขาวนี่ยังไม่หน้า
แพ้อย่างเดียวคือแพ้แบะ
แพ้แพ้
แพ้แบะ
ครับ เปะ
FC ถามว่าไม่แพ้หรอปะติ คือหูใจว่าเขาถาม
ไม่ ก็แพ้เลยก็แพ้ว่า
คือหูใจว่าไม่หนูขึ้นไปรู้ว่า FC ถามหนูไปอ่านอยู่ไหนหนูขึ้นไปเห็นอยู่ไหน
ก็ หนูก็ไปเห็นกับแม่ยุ้ยไง
โอ
ก็ห้นูพี่แม่ยุ้ยอยากพูดให้ฟัง
ว่า FC ถามบ่ลูก โอ้ย FC เขาก็เป็นห่วงเนาะ ไม่แพ้ก็ดีแล้ว ได้เป็นหมอลำมืออาชีพ
ว่าหนูก็ แบบ FC อ่ะ FC แบบตีกันแล้วก็แบบ แล้วเราแม่ก็บอกไงเพราะว่าไปตีกันแล้วก็โดนจับไปแล้ว
ใครตีกันเดี๋ยวนี้โอ้อัน FC
ใช่
อยู่หน้าหมอลำนั่นบ่
ใช่
หนูระวังเด้อ
ระวังอะไรหนูไม่ได้เป็นคนเต้นหนูเป็นคนร้องเพลงอะไรนะ
เอ้ยเป็นนักร้องเตะ
ก็เวลาหนูร้องเพลง FC ก็ไม่ตีกันนะ
เพราะหนูร้องเพอเหรอ
เวลา แม่ร้องเพลงใช่ไหมแม่ก็แบบ FC ก็ตีกันแบบ
เออ
ตีคนเลย
โอ้ยหนูไม่ต้องทำตามเด้อ
จน
หนูก็เป็นนักแสดงหนูก็แสดงไปถ้าเขาตีกันหนูก็วิ่งไปขึ้นรถเลยจะรู้นะ
หนูก็วิ่งแล้วเนี่ยหนูก็วิ่งแบบ
โอ้เอา <laughs> อันนี้ไม่ใช่วิ่งแล้วอันนี้ผีเข้าไหมนี่ มันไม่เป็นแรงแล้วคือจะคนผีเข้านี่
ไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้
เอาเบิ่งรู้อีกรอบนึงสิอีกรอบนึงดู อีกไปนิดนึง
ขอ
นิดนึงปากมา จมูกมาปากถูถูถู ถู ถูเมื่อเครื่องสำอางอะไรมันเป็นเครื่องอ่างดูสิลืมตา หนูทำไมเก่งจังอ่ะหนูแต่งหน้าหนูไม่ร้องไห้หรอ
ไม่ร้อง
เห็นดูสิตาเขานี่
เวลาพุตเตอร์ก็บอกว่าหนูก็ทำแบบนี้เวลาพุตเตอร์
เวลาช่างแต่งเวลาครูเตอร์แต่งหน้าให้เสร็จแล้วทำไงคะขอบอะไร
ขอบคุณค่ะ
เวลาช่างแต่งหน้าใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเป็นเด็กดีถ้าเขาแต่งหน้าให้หนูอ่ะ
แล้ว ไม่ครูเตอร์แต่งหน้าให้หนูใช่ไหมหนูก็เวลาครูเตอร์บอกว่าให้หนูเงยหน้าหนูก็เงย
เอาเหรอ
หนูก็เงย
คิ้วหนูต้นเนี่ย คิ้วหนูก็สวยแท้ ใครเขียนคิ้วให้คะ
เอาขอดูดิ
ขอดูหน่อยค่ะ
อะไร
เบิ้ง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 ฮึบมันเพชรมันจะเข้าตาอย่างมันเข้าตา เพชรน้อยๆนะมันจะเข้าตาไปเนี่ย
ตาหนูแดงไหม
บัว สวยสวยลาย
ไหนขอดูตาดิ
สวยงามค่ะ สวยงาม
อุ้ย
เอาเหนียว
อุ้ย อุ้ย
เอาวะ
ตาเหมือนจะหลับแล้วอะ
อ๋อลืมเก็บหัวเป็นโทษที ตามันจะหลับปะตี โอ้หนูคือทำหนูคือยอมให้เขาใส่หัวหนูหนูคือเก่งแท้ ให้เขาเก้าผมมันตีนี่แต่ก่อนหนูไม่จะได้ไหมหนูตอนเด็กๆนะหนูไม่ให้ใครจับผมหนูเลยนะ ตอนหนูเป็นเบบีนะโอ้ยผู้ใดจับหัวกับบ่ได้ ซักเขาซักออกอยู่ ตอนนี้คือเก่งนะวะ เก่งนะวะ
ก็ตอน
หนูโตมาหนูเป็นอะไร
เป็น
อยากเป็นอะไรคะโตขึ้นมา
จะเป็นคุณหม
คุณหมอ หมอยัง
อลำหมอลำ
<laughs>
หมอ
คุณหมอลำ ใครจะไปเรียนกับใครล่ะหมอลำไปเรียนกับใคร
กับพ่อ
เอ้าพ่อร้อนหมอลำไม่พอเลย หนูต้องเรียนหมอลำกับแม่ดิ
ทำไมอ่ะ
แม่ร้องเพลงเพราะไง
ทำไมแม่ไม่รู้จัก
แม่สอนหนู
สปริง ไปร้องเพลงแต่พี่อิงลิชแล้ว
สปีริตทางไหนอีก
พี่อิงลิชก็นอนนี่พูดมัวนี่ How I do you think
ป๊าดเขามัดผมหนูแน่นปานนี้หนูคือเก่งแท้วะ ตะกี้มัดสีได้ยังสีเนาะซูมือนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างสิลูก เก่งค่ะ
แต่มันเจ็บมากอ่ะ
อดหนูอดทนได้ใช่ไหม
ไม่หนูก็จุกก็แต่เจ็บมากหนูอดทนไม่ได้เลย
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ก็หนูเจ็บน้อย
เป็นหมอลำต้องอดทน
หนูเจ็บ
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า น้ำตาลไม่อดทนเท่านาริตะเลยนะ น้ำตาลนะพี่น้ำตาลนะ เวลาทำผมพี่น้ำตาลชอบร้องไห้แต่นาริตะไม่เห็นร้องเลยทำไมนาริตะเก่งจัง เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ตรงนี้มันเจ็บมากเลย
ขอบคุณค่ะ ตรงไหน
เนี่ย
ก็เขามัดไงมัดให้เป็น สวยงามไงลูกขับมัดมันกับว่างาม จะเปลี่ยนมาแล้วมันต้องอดทนต้องสู้ สู้ไหมคะ
ตรงนี้แข็งนะพี่ว่ามันแข็ง
เดี๋ยวค่อยไปสาพรุ่งนี้
เพราะว่าเหมือน
ผมพ่อแข็งไหม
ผมพ่อแข็งเหมือนกัน
จุ๊บพ่อยัง
ทำไม
จุ๊บพ่อก่อน
ผมพ่อแข็งอ่ะ
อ๋อพ่อก็ใส่เยี่ยวมันหนูอ่ะพ่อจุ๊บหนูก่อน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ